สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีฝึกสมองไม่ให้ขี้เกียจและการเรียนรู้เพื่อที่จะนำไปสู่ความร่ำรวย ก่อนอื่นเลยเราต้องเข้าใจว่าความขี้เกียจนั้น ไม่ใช่สิ่งที่ติดตัวเรามาตั้งแต่เกิด แต่เป็นผลจากการใช้ชีวิตประจำวันและสภาพแวดล้อมของเราที่ทำให้ความขี้เกียจเกิดขึ้น เราต้องหาวิธีที่จะเอาชนะมันให้ได้ ช่อง SkillUp ขอแนะนำง่ายๆ ดังนี้ 1. ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและเล็กๆก่อน การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและแบ่งเป็นส่วนเล็กๆ จะช่วยให้เรามีแรงจูงใจในการทำงานต่อไป เมื่อเราทำสิ่งเล็กๆ ได้สำเร็จ เราจะรู้สึกดีและมีความมั่นใจมากขึ้น เช่นออมเงินวันละ 50 บาททำทุกวัน ใน 1 ปีเราจะมีเงินเก็บ 18,250 บาทเลยทีเดียว 2. สร้างนิสัยที่ดี การสร้างนิสัยที่ดีเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เริ่มจากการทำสิ่งเล็กๆ เช่น การอ่านหนังสือวันละ 10 นาที หรือการจดบันทึกความคิดและความรู้สึก การสร้างนิสัยเหล่านี้จะช่วยให้สมองของเราได้รับการฝึกฝน และเตรียมพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเสมอ อย่าลืมไปฝึกกันรับรองคุณเป็นคนใหม่แน่ ฮ่าฮ่า 3. หาความรู้ใหม่ๆ อยู่เสมอ การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด เราต้องหาความรู้ใหม่ๆ อยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ การฟังพอดแคสต์ หรือการเข้าร่วมสัมมนา การเรียนรู้จะช่วยให้สมองของเรามีความกระตือรือร้น และไม่ขี้เกียจ 4. ใช้เทคนิคการจัดการเวลา การจัดการเวลาเป็นสิ่งที่สำคัญมาก การแบ่งเวลาทำงานและพักผ่อนอย่างเหมาะสม จะช่วยให้เรามีสมาธิและมีพลังในการทำงานมากขึ้น ลองใช้เทคนิค Pomodoro ซึ่งเป็นการทำงานเป็นช่วงเวลา 25 นาที แล้วพัก 5 นาทีจะช่วยให้สมองของเราไม่เหนื่อยล้า และมีประสิทธิภาพมากขึ้น 5. หาผู้คนที่มีเป้าหมายเดียวกัน การมีเพื่อนหรือกลุ่มคนที่มีเป้าหมายเดียวกัน จะช่วยให้เรามีแรงจูงใจ และได้รับการสนับสนุน เราสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและประสบการณ์ ซึ่งจะทำให้เราได้เรียนรู้มากขึ้น เช่นกลุ่มใน Facebook Discord 6. ลงทุนในตัวเอง การลงทุนในตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือการพัฒนาตัวเองในด้านต่างๆ การลงทุนในตัวเองจะช่วยให้เรามีความรู้ และทักษะที่สามารถนำไปใช้ในการสร้างรายได้ และนำไปสู่ความร่ำรวยได้ในที่สุด 7. มีความอดทนและไม่ยอมแพ้ สุดท้ายนี้การมีความอดทน และไม่ยอมแพ้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ความสำเร็จไม่ใช่สิ่งที่ได้มาในวันเดียว แต่เป็นผลจากความพยายามและการทำงานหนัก ในระยะยาวทั้งนั้น คุณเคยเห็นสถาปัตยกรรมชิ้นไหนบนโลกสร้างเสร็จในวันเดียว มันไม่มีเพราะฉะนั้นต้องอดทนอย่ายอมแพ้ แค่คุณไม่ยอมแพ้ก็ชนะไปครึ่งหนึ่งแล้ว เมื่อเราฝึกสมองไม่ให้ขี้เกียจและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อย่างต่อเนื่อง เราจะพบว่าเราเริ่มมีความรู้และทักษะที่สามารถนำไปใช้ในการสร้างรายได้ และนำไปสู่ความร่ำรวยได้ อย่าลืมว่าความสำเร็จเริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ในชีวิตประจำวันของเรา ขอให้ทุกคนโชคดีและประสบความสำเร็จในทุกๆ เรื่องนะครับ ขอบคุณที่รับฟังครับจากใจ SkillUp